เป็นฉัน หรือเธอไม่เห็นมันอยู่เลย บางครั้ง ละเลยเหมือนเดิมก็ไม่เคยมีตัวตน ขอร้องเธอมองฉันที นี่คือสิ่งที่มี มีจิตใจ
โรงแรมอะ เวลาผมกินข้าวมันจะมีดนตรีข้างๆ ไง อันนี้ใช่เลย ใช่เลยนะ
แล้วต้องการคนที่ไปนั่งกินไหม
ฉันเคยมีความหมาย เธอไม่เคยสนใจ ไม่เคยเห็น
ถูกไหม
จังหวะมันไม่มีแล้วจะเกิด 48 มันไม่อิน
เรื่องไหนก็ไม่สำคัญ